เรามักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะครับ เรื่องการทำได้มากกว่าด้วยสิ่งที่น้อยกว่า โดยเฉพาะวงการออกแบบที่เน้นเรื่องประสิทธิภาพของการใช้งานเป็นหลักเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูกันนะครับว่าหลักการเนี้ยเราจะนำมาปรับใช้กับบ้านของเราเองได้ยังไง เป้าหมายของเราในวันนี้คือ จะมาลองดูกันว่าปรัชญาการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยจะช่วยให้บ้านเราฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาช่วยแกะกันไปพร้อมๆกันนะครับ ในยุคที่ข้อมูลมันเยอะ ชีวิตก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ การกลับมาโฟกัสที่แก่นแท้กับเรื่องประสิทธิภาพของการออกแบบบ้านเนี่ย เลยเป็นอะไรที่ อืม ผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับ เหมือนเรากลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้ว อะไรที่มันจำเป็นกับชีวิตของเรากันแน่ หลักการแรกเลยนะครับ ความเรียบง่ายหรือ minimalism แต่ไม่ใช่การที่บ้านโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ แต่เป็นการเลือกอย่างตั้งใจเลย เก็บของให้เป็นระเบียบให้พื้นที่มันดูโปร่งสบายตาแล้วก็ปรับเปลี่ยนง่ายด้วย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ซ่อนฟังก์ชันไว้ พวกผนังที่เปิดมาเป็นตู้ได้หรือโต๊ะพับเก็บได้อะไรแบบนั้น หรือบางทีเตียงที่ยกเก็บได้เลยก็มี แล้วก็เน้นเส้นสายสะอาดสะอาดวัสดุเรียบๆสีกลางๆ อย่างขาวเทาไม้คอนกรีต แม้กระทั่งพวกสายไฟรกๆก็พยายามซ่อนให้หมดเลย การจัดการพวกภาพรกตาพวกนี้เนี่ยมันส่งผลมากกว่าเรื่องความสวยงามนะครับ มันช่วยเรื่องการสร้างความรู้สึกสงบได้จริง ลดความเครียดในชีวิตประจำวันไปได้เยอะเลย แล้วพื้นที่ที่มันยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้ง่ายนี่แหละครับสำคัญกับไลฟ์สไตล์สมัยนี้ บางทีวันนี้ใช้เป็นโฮมออฟฟิศ พรุ่งนี้อาจจะอยากได้พื้นที่โล่งๆไว้ใช้ออกกำลังกายก็ได้นะครับ หลักการต่อมาคือเรื่องประสิทธิภาพ ซึ่งตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริงๆ การใช้พลังงานใช้ traffic resource ให้มันคุ้มค่าที่สุด เหมือนเวลาเราเค้นประสิทธิภาพจากคอมพิวเตอร์เลย อย่างเรื่องพลังงานหมุนเวียน เช่น ติดโซลาร์เซลล์บนหลังคา ผลิตไฟใช้เอง ลดค่าไฟไปได้ หรือการเลือกใช้ฉนวนกันความร้อนดีๆ ที่ผนัง หลังคา เพื่อให้บ้านมันเย็น ไม่ต้องเปิดแอร์หนักๆ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเรื่องของการออกแบบที่คิดถึงการระบายอากาศตามธรรมชาติด้วย การวางตำแหน่งหน้าต่างช่องเปิดให้รับลมดีๆ บางงานวิจัยถึงกับบอกว่ามันอาจจะช่วยเรื่องประสิทธิภาพการทำงานของสมองได้ด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดไฟ ในต่างประเทศมุมมองเรื่องประสิทธิภาพมันไปไกลเกินกว่าเรื่องค่าไฟจริงๆ ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้น การออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เป็นการลงทุนเพื่อความยั่งยืนเลยนะครับ มันช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว แล้วก็ยังเป็นการสร้างบ้านที่รองรับอนาคตด้วย แล้วก็มาถึงหลักการสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องการผสานเทคโนโลยีหรือ integration นึกถึงบ้านอัจฉริยะนะครับที่ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยแบบเนียนๆ อย่างระบบ smart home ที่เราคุมแอร์คุมไฟ คุมเรื่องความปลอดภัย คุมเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ได้จากแอปแอปเดียวหรือหน้าจอเดียว หรือตั้งค่าให้มันทำงานอัตโนมัติไปเลย เช่น ไฟติดเองตอนที่เราเดินเข้าห้อง หรือแอร์ปรับอุณหภูมิเองตอนที่เราไม่อยู่บ้าน แต่ที่สำคัญมากๆ คืออย่าลืมเผื่ออนาคตไว้ด้วย เช่นการเตรียมช่องร้อยสายไฟหรือจุดติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ เอาไว้เลย ก็เอาไว้เผื่อไว้สำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ามาในอนาคตนะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตนะครับ ควรแยกแยะให้ดีระหว่างเทคโนโลยีที่มันช่วยเราจริงๆ กับเทคโนโลยีที่มันจะกลายเป็นภาระทำให้ชีวิตของเรายุ่งยากเกินไป เพราะจุดสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่การมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แต่เป็นการเลือกและผสานมันเข้ามาอย่างถูกจุดต่างหาก ให้บ้านมันฉลาดขึ้นจริงๆ และการออกแบบที่ยืดหยุ่นรองรับอนาคตได้นี่แหละ ที่มันจะทำให้บ้านเราไม่ตกยุคง่ายๆด้วย ดูเหมือนว่าแนวคิดทำได้มากกว่าด้วยสิ่งที่น้อยกว่าในการออกแบบบ้านเนี่ย มันลึกซึ้งมากกว่าแค่เทรนด์แฟชั่นนะครับ แต่เป็นเหมือนปรัชญาที่กลับไปหาแก่นแท้เลยคือเรื่องของฟังก์ชัน ความยั่งยืนแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีของผู้ใช้งาน เพื่อสร้างบ้านที่อาจจะดูเรียบง่ายนะ แต่ภายในเต็มไปด้วยประสิทธิภาพสูง สะดวกสบาย แต่ก็ยังใส่ใจเรื่องทรัพยากรด้วย บ้านที่ออกแบบด้วยแนวคิดนี้ มันจะไม่ใช่แค่ตึก หรือสิ่งก่อสร้างธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มสำหรับการใช้ชีวิตที่มันฉลาดขึ้น ปรับตัวตามเราได้ เรียนรู้พฤติกรรมเรา แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เราแบบไร้รอยต่อจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ชีวิตโดยรวมของเราง่ายขึ้นและดีขึ้นอย่างมีความหมายนะครับ